นี่ค่ะเพื่อนๆ พาสาวน้อยมาเคาะประตูบ้านในวันคืนปล่อยผี คืนปล่อยผีก็คือคืนวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลา ก็คือเป็นประเพณีที่ว่าเราต้องมาเคาะพาเด็กๆมาเคาะประตูบ้านขอขนม บางบ้านเราไม่ใช่ว่าจะเคาะทุกบ้านนะคะ เราจะเคาะบ้านที่เขาอ่าตกแต่ง ตกแต่งอ่าธีมฮาโลวีน บางบ้านก็เปิดประตูให้ บางบ้านก็ไม่เปิดค่ะ นี่บ้านนี้เปิดแล้วนั่นนะคะสาวน้อย นางก็จะได้ขนม พี่ชายไปคนละทาง สาวน้อยมาคนละทางนะคะ เพื่อนๆค่ะ มากันแบบว่าฝนก็ตกค่ะ ค่ำคืนนี้ฝนตกด้วย Do go this side? Now go up there. เราก็จะวนอยู่ตรงในซอยหมู่บ้านของเรานะคะ ก็จะค่ำคืนที่แบบว่าฝนตกมืดนิดนึง แสงสว่างไม่ค่อยมี อ่า แม่สมศรีมานี่เป็นหมู่บ้านที่สอง หมู่บ้านแรกคนเยอะมาก เด็กวิ่งกัน วิ่งกันให้ขวักไขว่เลย แต่ว่าหมู่บ้านนี้เงียบสงัดไม่ค่อยมีเด็กนะคะเพื่อนๆค่ะ เราก็นั่นนะคะ ดูนะคะ สาวน้อย นาง นางก็ไปเคาะ ก็มาลุ้นกันว่าเขาจะเปิดหรือเปล่า ไม่ใช่ว่าเขาจะเปิดทุกประตูบ้านนะคะ เราก็ลุ้นว่าเขาจะเปิดให้เราหรือเปล่า บางบ้านก็ไม่เปิด บางบ้านก็มืดนิดนึงนะคะเพื่อนๆค่ะ แสงสว่างไม่ค่อยมีนี่ มากันแบบว่าฝนก็ตกนะคะ ค่ำคืนแห่งฝนตก แม่สมศรีก็จะพยายามถ่ายเอาไฟให้เพื่อนๆได้เห็นกัน นี่ บางบ้านก็ตกแต่งไฟสวยงาม มือสั่นหนาวมากเพื่อนๆค่ะ หนาวด้วยหนาวมาก อ่า สาวน้อยมุดไปบ้านนี้ คือกำเอาของเขาหลายแท้ บางบ้านเราไม่ต้องเคาะนะคะ เขาเอาออกมาให้เองเลย ไปแล้วสาวน้อยขึ้นไปแล้ว แถวนี้เขาไม่ค่อยตกแต่ง อ่า ฮา อ่า ตกแต่งธีมฮาโลวีนนะคะ อีกหมู่บ้านหนึ่งธีมฮาโลวีนเยอะมากค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆแม่สมศรีหนาว ใส่เสื้อแขนยาว อ่า Hi <laughs> อ่า <laughs> Thank you love thank you <laughs> มากับลูกสาวสองคนปิดประตูให้เขาด้วย นี่ค่ะพาเดินกันไป ลูกชายไปอีกอ่าไปอีก ไปอีกหมู่บ้านหนึ่งลูกชายขออนุญาตไปกับเพื่อน แม่ก็เลยปล่อยให้ไปนะคะ เพราะว่านายไม่เคยออกกลางคืนคนเดียว ก็เลยปล่อยให้ไปกับเพื่อน แม่ก็พาลูกสาวมา แต่ลูกสาวแม่สมศรีนางไม่ยอมแต่ง costume ฮาโลวีนนะคะ นางเริ่มโตนางก็อาย เราก็จะเดินกันอยู่แถวๆหมู่บ้านเรานี่นะคะเพื่อนๆเพราะว่าฝนตกด้วยค่ะ ฝนตกลินๆหนาวด้วยนะคะ นางได้ขนมเยอะเชียวค่ะ ออกมาแค่แป๊บเดียวนะคะ เพราะว่า อ่า เราไม่ได้แบบว่าจะมาเอาเป็นจริง ๆ จังๆนะคะ แค่พาลูกมาทำตามประเพณี เดี๋ยวอีกปีหน้าหรือว่าปีถัดไปเขาก็จะไม่ เขาก็จะไม่ตื่นเต้นแล้วนะคะ เพราะว่าเขาเริ่มโตแล้วค่ะ เขาเริ่มอายแล้วนะคะ เขาก็จะไม่กล้าไปเคาะ อ่า ไปเคาะประตูบ้านขอขนมแล้วนะ ขนาดว่าพามา นางก็ยังอายๆนะ นี่ นางเข้าไปเคาะประตู แม่ก็ต้องมายืนคุม หมู่บ้านนี้เงียบ หมู่บ้านนี้เงียบ เงียบสงัดมากค่ะ เอามีด้วย เราต้องดูดีๆ ไม่ใช่ว่าเราจะเคาะทุกบ้าน บางบ้านเขาก็ไม่เปิด นี่เราก็ยืนคุมลูกห่างๆ ไม่กล้าปล่อยให้ลูกมาคนเดียวนะคะ ถึงว่าจะเป็นหมู่บ้านที่เราอยู่ก็ช่างนะคะ เราก็กลัวเนาะ เพราะว่ากลางค่ำกลางคืนเราก็ไม่กล้าให้ลูกเราออกมา นี่เขาเปิดประตูมาแล้วนะคะ นี่เขาก็จะเอาขนมมาให้เรา นั่นแหละค่ะเพื่อนๆค่ะ เป็นประเพณีที่แบบว่า อ่า เขาทำกันมานาน Thank you love thank you <laughs> กิจกรรมสนุกสนานทำกันแม่ลูกขนาดว่าหนาวหนาวมือแม่สมศรีสั่นไปหมดนะคะเพื่อนๆหนาวมาก อากาศเย็นมาก อ่าบ้านนี้เข้าไหมอ่าเข้าไปสิบ้านนี้เพราะว่าบางบ้านเปิดประตูรั้วไว้ให้เลย เราก็ลองเดินเข้าไปนะสาวน้อยเข้าไปไฟก็ติดนะคะ แม่ก็หนาวมาแบบว่าไม่ได้ตั้งใจว่าจะออกมา นางอยากมา นี่มาช่วงประมาณเกือบอ่าเกือบหนึ่งทุ่มนะคะเพื่อนๆค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้มืดเร็วด้วยค่ะ เราก็ต้องรีบออกมากันเร็วนั่นนะคะนี่สาวน้อยก็รอว่า บางบ้านเขาก็ไม่มีเนาะเพื่อนๆค่ะ เป็นกิจกรรมที่ทำกันสนุกสนานแม่ลูกค่ะ นางบอกว่าให้แม่เดินไปไกลๆ เพราะว่าเดี๋ยวเขาเห็นคนใหญ่ เขาจะไม่ให้ขนมหนู <laughs> อ่าแม่ก็เลยเดินออกมา อ่าห่างจากบ้านที่นางไปเคาะประตูนิดนึง ก็มาลุ้นกันว่าเขาจะเปิดประตูให้นางหรือเปล่านะคะ อาจจะมองไม่เห็นหน้าแม่สมศรีเพราะว่าแม่สมศรีหนาวใส่เสื้อแขนยาวก็ต้องมี เราก็ห่วงลูกนะคะว่าเอ๊ะ เราก็ห่วงลูกเรานะคะว่า เอ๊ะบ้านนี้แต่งแต่งฮาโลวีน มีฮาโลวีนด้วย เดี๋ยวจะถ่ายให้เพื่อนๆดูค่ะ นี่ค่ะ บ้านนี้ธีมฮาโลวีนอย่างดีเลยนะคะ นี่ สาวน้อยไปเคาะประตูค่ะ มี pumpkin ติดอยู่แบบหน้าบ้าน สาวน้อยไปเคาะประตูเรียบร้อย นางก็จะอายๆนะคะ ไม่กล้าไม่กล้าพูด นั่นแหละค่ะ เรียบร้อย เราก็กลับบ้านกัน ไปดูกันนะคะว่าเราจะได้ อ่า ขนมเยอะเท่าไหร่ ไปดูกันนะคะ นี่ เราก็เดินกลับบ้านกัน นางได้เยอะอยู่นะ เดี๋ยวไปลุ้นกันว่ามีอะไรบ้างนะคะเพื่อนๆค่ะ ปีแรกที่นางอยู่ high school และนางได้ ลุ้นกันว่าเขาจะเปิดหรือเปล่า เพราะว่าบางบ้านก็ไม่เปิด กำลังจะถึงบ้านอยู่พอดีนางก็เห็นเพื่อนบ้านนะคะ เหลืออีกหลังหนึ่งนะคะเพื่อนๆค่ะ เหลืออีกหลังสุดท้ายก่อนที่จะ สงสัยเขาไม่เปิด Come on not look like the go to L
Because the building no.
Yeah, go to L
Don't help.
เราไปดูกันค่ะว่าเรา
I'm not knocking.
จะได้ขนมเยอะเท่าไหร่ ไปดูกันนะคะเพื่อนๆค่ะ ไปลุ้นกันค่ะ วันนี้แม่ลูกพากันมา อ่า เคาะประตูบ้านขอขนม นี่ค่ะเพื่อนๆค่ะ ได้มาแล้วค่ะเพื่อนๆ ได้มาแล้วนะคะ ขนมของเรา อย่ามาใกล้ๆแน่มาเห็น ได้มาแล้วค่ะ นี่อันนี้ของสาวน้อยคนเดียวนะคะ นี่ได้มาเยอะเชียวจะกินหมดไหมยูจะกินหมดไหม นางบอกว่ากินหมดนะคะเพื่อนๆค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะสำหรับวันนี้ที่การไปเคาะประตูบ้านขอขนมค่ะ ได้มาเท่านี้นะคะ ปีนี้ได้มาไม่เยอะเอา open this one เนอะ open มั้ง
What's that one?
open มั้งเขามีอีหยังค่ะ
Secret sweets in there.
อ่าเปิดนี่ค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ
The Lindoor one.
สำหรับวันนี้ค่ะเพื่อนๆค่ะ มาถึงบ้านกันแล้วนี่กำลังกินเรียบร้อยค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะด้วย
Come on, go in the car.
ขนมยังเต็มปากเลย
What's in my mouth?
ขนมยังเต็มปากนะคะอ่ะเก็บ เก็บใส่ถุงเรียบร้อย พอแล้วเพราะว่าแม่หนาวนะคะ แม่แม่ไม่พาออกไปแม่หนาวพอแล้ว